สวัสดีค่ะทุกคนมากินส้มตำกันค่ะวันนี้นะคะพี่จูนไปซื้อส้มตำมาแบบไม่เผ็ดนะคะ ใส่พริกไม่ต้องเยอะเพราะว่ากินแล้วแสบท้องนะคะ ถ้าใครสั่งรสจัดก็กินได้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็จะมีนะคะนี่ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวส้มตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ กินด้วยกัน ก็จะมีปลาเผาค่ะ ปลาตัวเล็กๆนะคะ เอามาปิ้งย่างแล้วก็เอาไปเผานะคะ อร่อยมากเลยนะหวานมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคนนะวันนี้นะคะ ส้มตำปูปลาร้านะคะข้าวเหนียวร้อนๆมีปลาย่างปลาเผาเกลือนะคะ แล้วก็ขนมจีนด้วยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ